ว้าว รักปลาทานปลา วันนี้วิทำปลาแซลมอนนะคะ ดูสิ อุ้ยปลามีหางสีเขียวด้วย สีเขียว ในการตกแต่งจานสีเขียวแค่ปาดสปาเกตตี้นี่ค่ะ นิดหน่อย แล้วก็มาหั่นเป็นหางปลานะคะ หางปลา สวยไหมคะ แค่นี้ก็ทำตกแต่งจานได้นะจ๊ะ สปาเกตตี้ วันนี้ฝรั่งจะกินปลาฝรั่งมันฝรั่งก็เรา มันฝรั่งก็อร่อยนะ จะไปอบใส่เนยนะคะ รักปลาทานปลาหุ่นดีหุ่นสวยด้วยปลาสมองก็ดี จิตใจก็ดี จานปลาก็สวย จานปลาสวยจัง อุ๊ยปลา ถ้าใครชอบมะนาวบีบมะนาวใส่หาตาปลาก่อนนี่ไง ตาปลาอยู่ตรงนี้เลย ปลาจ้า ไม่ใช่ไก่จ้า รักปลาทานปลาไป เหยาะเนยลงไปค่ะ อยากมีเห็ด อุ้ยพริกหวานก็มี อันนี้คือ วีวีต้มหั่นหั่นแล้ว ขูด มันฝรั่งขูดเอาเปลือกออกก็หั่นหั่นแล้วก็ต้มแล้ว ขั้นตอนที่สอง เราก็จะมาลงในกระทะเลยค่ะ อันนี้อยากให้สีสันมีแครอทก็เติมลงไป รักปลาทานปลา ย่างปลาไปเรื่อยๆ ขูดแล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็เอามาลงอบเนย ใส่เนยลงไปนิดนึง มันจะได้เหลืองๆ โปรฟีโควีวีใช่แล้ว ทำทุกวัน แต่เป็นบ้านเฮา ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกว่ายังไง หลับตาทำ จะทำได้ทุกเมนู ฝรั่งไทยลาว ฝรั่งไทยลาว ค่ะ บางคนน้ำ ต๊อกไหม น้ำนี้เราเขาแบบเป็นน้ำชาได้นะ น้ำต้ม ดูสิ กำลังผัดกำลังทอด เดี๋ยวไปเอากระทะอีกใบหนึ่งมาเตรียม เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้พริกเหลืองไว้เลยพริกเหลืองเลยพริกเหลือง พริกหวานนะนี่พริกหวานพริกหวาน พริกหวานเนี่ย พริกหวานมีเห็ดใส่เห็ดลงไปนิดนึง เดี๋ยวจะใส่สปาเกตตี้ลงไปก่อน เห็ดใส่สปาเกตตี้พริก ใส่พริกหวานพริกหวานแล้ว ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปเดี๋ยวตั้งจาน โอ้ย ทำไมทำไม ทำไมสวยจัง อารมณ์ดีทำกับข้าวก็ดีใส่สปาเกตตี้ลงไปแล้ว หั่นเป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆลงไปลงไป หางปลาไปเอากระทะมาอีกใบหนึ่งรักปลาทานปลานะคะ วันนี้อบ อุ้ยทำไมหอมจังมันน่าทานจังเลยจังเลยไปเดี๋ยวเอากระทะขึ้นมา อีกใบหนึ่งก่อนค่ะ เอากระทะ ชอบไหมเมนูนี้หอมกรุบกรุบกรุบ เอากระทะขึ้นมาอีกหนึ่งใบ เพราะว่าจะทำปลารักปลาทานปลานะคะ หอมหอม แซลมอนนี้มีโอมีสารโอเมก้าสูงนะคะ นะคะไม่มี ไม่มีมันไม่มีเหมือนปลาอย่างอื่นปลาอย่างอื่นที่ท้องปลามันจะมีมันใช่ไหม แซลมอนนี้ก็จะมี พิเศษ ลองไปถามคุณหมอดูคุณหมอบอกว่าปลาแซลมอนนี้ ทานเยอะๆเลยสุดยอดสุดยอด นะคะ ไปเลยเดี๋ยวไป ตั้งกระทะอีกใบอุ๊ย หมุนหมุนรอบ ภาระไรหน้าที่ตั้งกระทะอีกใบแล้วค่ะเดี๋ยวจะเอาแซลมอนมาลงกระทะนี้นะคะ เช่นเดิมใส่เนยลงไปนิดเดียวแล้วก็เอาแซลมอนมาลง แซลมอนสุกง่ายนะคะ เราไปกลับด้าน นี่เรากลับด้านเห็ด เห็ดก็สุกแล้วกลับด้าน ค่อยๆกลับด้านไปนะคะ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆ ชอบไหมเมนูนี้ชอบไหมมีพริกหวานด้วย พริกหวาน พริกอันนี้ไม่เผ็ดนะคะ มันจะมีรสชาติแปร่มแปร่ม มีเห็ดด้วยมีเห็ดด้วยมีสปาเกตตี้ด้วยมีสปาเกตตี้ด้วย ไปเลย หอมหอมเสียงสองเสียงสามรักปลาทานปลานะคะ